มาครับเพื่อนๆมาไต่แร้งกันใน EP ที่ 11
นะครับประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ ในกระดานแรกนี่เราเดินหลังนะครับจะได้ขึ้นค้ำสูงครับเพราะเขาย่อเป็นแผนครับหลอกให้เราขึ้นสูงแล้วก็ตัดข้างนะครับเข้ามา ผมก็ขยับขึ้นไปใหม่ครับ เขาขยับลงจังหวะนี้ผมยกขวาเลยครับมุมขวาเขาก็ต่อขึ้นมาครับโอ้ต่อขึ้นมาสูงเลยแล้วก็ขยับขึ้นครับนี่ขึ้นไปค้ำไว้นะครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนครับจังหวะนี้สำคัญนะครับขยับอย่างนี้เราก็แทรกกินซะเลยนะครับ จะปิดไหมครับจะปิดหรือจะทำไงคนละตัวนะครับถ้าแรกคนละตัวอย่างนี้เสียเปรียบเรานะครับผมทะลุฮอตแน่นอนครับจังหวะนี้เส้นหนึ่งทีแล้วก็กด2สลิมคอมนะครับ ทะลุฮอตยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับ เกมนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาว่าอย่างนั้นครับพอเขาขยับมาปั๊บมือนะครับมือไวกว่าสมองยกดันขึ้นกักทันทีนะครับตามสัญชาตญาณ <laughs> ไม่ดูว่าตัวเองดุดเข้าฮอตแล้วลำบากแล้วทีเนี้ยเปิดโอกาสให้ฝั่งนั้นครับทีนี้โอ้โหลำบากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเข้าฮอตแล้ว และก็เข้าไปแล้วครับเราเข้ากินซะเลยคนละตัวเปล่าช่วงนี้เอาหมดนะคนละตัว2ตัวเอาหมดนะ <laughs> เขาไม่เอาสิครับเราทีนี้เบอร์22เข้าฮอตไม่ได้นะครับเพราะมันอยู่ในเส้นทางของการต่อฮอตออกได้สบายนะครับต้องเอาเบอร์22ไว้บังนะครับจะขยับ25เข้าฮอตนะครับ แต่จังหวะนี้เขาเดินลงมาอย่างนี้ครับคราวนี้ไม่ปล่อยครับกด3โซเดมคอมไปเลยครับไม่มีโอกาสในครั้งที่2นะครับ ไปต่อกันในกระดานที่2เลยนะครับเพื่อนๆกระดานแรกก็เสร็จเราไปกระดานที่2นี่เราเดินก่อนนะครับฝั่งนั้นเดินหลัง ผมขึ้นค้ำสูงไปเลยนะครับนี่เขาชอบย่ออยู่แล้วครับเขาไม่กังวลอยู่แล้วแล้วก็ต่อตัดข้างเหมือนกระดานที่แล้วเป๊ะนะครับเพื่อนครับว่าจะเดินเหมือนกระดานที่แล้วหรือเปล่านะ คล้ายๆนะครับเราขยับขึ้นก่อนเลยครับไม่ให้ขยับลงมาพร้อมกับยกขึ้นไปเขาแทรกกินจังหวะนี้ครับคนละตัวครับแต่ผมกินเข้ามุมไปนะครับจังหวะนี้ เผื่อเขาพลาดนะครับขยับ2มา7อย่างนี้นะครับเราก็จะได้ทิ้งร่ม กด2โซเดมคอมขึ้นไปเลยนะครับนี่เข้าฮอตแล้วหมากเหลือ3-4นะครับแต่เรามีฮอตนะครับได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับดูครับว่าเขาจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะครับ เขาขยับลงจะไปเข้าฮอตนะครับในจังหวะนี้ผมก็ ยกมากันไว้นะครับจะเส้นไหมจ๊ะนะครับไม่เส้นนะครับไม่อยากเข้าฮอตเราก็มากดซะเลยนะครับ ทีนี้เราก็เดินสายกลางสายเดียวเลยครับ เดินยาวๆเลยนะครับหลุดไปหลุดมาอย่างนี้นะครับมีอย่างเดียวที่ต้องระวังครับอย่าให้เขาเส้น เบี่ยงออกไปจากเส้นกลางได้แล้วกันนะครับ ลูดนะครับแล้วก็ลูดปรืดนะครับเกมจบตรงนี้เลยนะครับเพื่อนเขาตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะนี้ครับ ไปต่อกันในกระดานแถมแล้วกันนะครับแถมไปอีกหนึ่งกระดานครับเพราะ2กระดานแรกจบไวซะเหลือเกินนะครับในกระดานที่3นะครับกระดานแถมนี้เราขึ้นเป็นมาตรฐานฝั่งนั้นเป็น3ตัวเรียงก็ต่อขึ้นไปเลยนะครับ เขาเตรียมตัวตั้งต่อนะครับเราก็ขยับขึ้นเป็นภูเก็ตทันทีนะครับ รูปนี้เห็นบ่อยนะครับ เขาต่อขึ้นมาครับจังหวะนี้ต่อเสียบเข้ามา ผมต้องยก3 2 28นะครับ18 14ไม่ได้ติด3นะครับ ขยับขึ้นค้ำกันหนึ่งไว้ครับไปกักไปก่อนจังหวะนี้เดิน18 14ก็3 3นะครับเสมอกันนะครับเขาไม่เอานะครับจังหวะนี้เขาต่อนะครับ นี่ครับต่อขึ้นมาเลย ต่อขึ้นมาทีนี้เรามีจังหวะเล่นนะครับเดิน30ขึ้นไป21นะครับไปกักกันเขาก็จะเส้นแล้วก็แทรกกิน ซึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากันกับเดิน23 18จังหวะนี้นะครับมาดูครับว่าเขาจะแลกคนละตัวหรือว่าจะแทรกกินเลยนะครับจังหวะนี้เขาจัดการแทรกกินเลยผมก็ ยกสวนไปครับ ให้เขาเลือกกินแล้วกันนะครับ เขาขยับกินตัวล่างอยู่แล้วครับเราก็กินตัวบน มาดูครับเขาขยับเข้าฮอตผมก็เข้าฮอตแต่3นะครับไม่เข้ากิน พอเขาขยับฮอตอย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าชนะแน่นอนครับมากดท้ายเบี้ย2ตัวนี้เข้าไว้นะครับ ดิ้นไม่ออกนะครับลักษณะนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับเอาตัวไหนกินก็น่าจะแพ้เขาเลยตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะนี้เลยนะครับเพื่อน
ไปต่อกันในกระดานที่3ที่4เลยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับท่านละ2กระดานนะครับยังคงเป็นสามเรียงมุมคู่สู้มาตรฐานนะครับ
3 EP ติดต่อกันแล้วครับ
แล้วก็ท่านนี้ก็เป็นคนเดียวกันกับ EP ที่แล้วนะครับมาสุ่มเจอกันอีกหนึ่งรอบเฉยเลยนะครับผมขยับ6ไป9นะครับเขาก็ขึ้นเป็นมาตรฐานภูเก็ตนะครับเราก็เสียบขึ้นไปเลยขยับลงอย่างแบบนี้นะครับผมก็ต่อขึ้นไปเกมก็คงส่งมาให้แก้มือละมั้งครับใน EP ที่แล้วจังหวะนี้เขาแทรก22 18นะครับทีนี้ไม่แทรกนะครับลงมุมเราก็แทรกกินเลยมาดูครับว่าจะหลบหรือจะปิดนะครับหรือจะแลกคนละตัวนะครับ คิดอยู่พักใหญ่เลยนะครับในแต้มนี้นะครับเพราะว่า EP ที่แล้วแพ้ไปนะครับในแต้มนี้ เขาหลบนะครับเราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตครับเขาแทรกกินเราปล่อยเลยนะครับนี่ครับจังหวะนี้เขาตัดสินใจต่ออย่างนี้ครับ เปิดกินเราเฉยเลยนะครับเราก็อ่ะกินก็กินนะครับจำเป็นนะครับ <laughs> กด2โซเดียมคอมขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับนี่ได้กำไรมา1ตัวครับเข้าฮอตไป มาดูครับว่าจะหนียังไงล่ะครับทีนี้ เราก็เข้าฮอตไปอีกตัวแล้วกันนะครับเขาดูท่าไม่ยอมง่ายๆนะครับ ต้องเอาฮอตอีก1ตัวมาสยบนะครับทีนี้ก็เตรียมตัวต่อฮอตออกแล้วกันนะครับ จะไม่มีปัญหานะครับในกระดานแรกนี่ครับ ต่อฮอตเสร็จแล้วก็ไปกักไว้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยไปครับในกระดานแรกเป็นของเราไปยังคงเป็นปัญหาสำหรับเขานะครับการเจอกันกับสามเหลี่ยมมุมคู่นะครับไปต่อกันในกระดานที่2นะครับเราเดินก่อนบ้างนะครับเขาเตรียมจะตัดหน้านะครับผมก็เลยย่อเล่น5แต้มไปเลยครับนี่เขาขยับขึ้นมาค้ำแทนเรานะครับแรกคล้ายๆจะเป็นส่งปุ้มนะครับเห็นเรากางแขน4ขุนพลออกเลยขยับฉีก10 14จะต่อ3เราซะอย่างนั้นนะครับเราขยับ3 1 27ไม่ได้นะครับโดน3ขยับขึ้นมุมครับ24 20ขึ้นไปนะครับค่อยตั้งสามเหลี่ยมทีหลังนะครับพร้อมต่อขึ้นไปเลยครับจังหวะนี้นี่ครับต่อขึ้นไปเสียบชึบไว้นะครับ จะขยับไหมครับ15 19ไม่ขยับนะครับยก1มา5เราก็ยกขึ้นสูงนะครับ21 17นะครับขึ้นไปเลยมาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนนะครับแต้มนี้คิดอยู่พักหนึ่งครับขยับ15 19เราก็แทรกขึ้นไปกินเลยครับตามมุม เขาปล่อยกินคนละตัวอย่างนี้ก็บายเราครับเส้นก่อนหนึ่งทีครับแล้วก็แทรกกินขึ้นไปเลยนะครับโอ้ทางเขาฮอตโล่งนะครับดูท่าแล้วเหมือนจะสบายๆนะครับนี่ เขาขยับลงครับทางเข้าฮอตเขาลำบากแน่นอนนะครับเพราะฐานเราแน่นเต็มอัตราศึกนะครับนี่เราต้องเส้นอย่างนี้ครับเส้นหนึ่งทีทีนี้หมากเหลือเท่ากันแล้วครับ4 4นะครับเราได้มีฮอตอีกหนึ่งตัวไล่กดซะนะครับ ขยับกระดึบมาจะเข้าฮอตเราเปิดออกครับไม่ให้เข้าขยับตัวล่างลงมาเราก็ต่อทิ้งเลยครับนี่เนี่ย เอาเมื่อกี้เบี้ยผมกับฮอตมันอยู่ชิดกันเหรอกิน2เฉยเลยโกงหรือเปล่าเสมอกันไปเฉยโอ้ปวดหัวหัวจะปวดเป็นกระดานแถมแล้วกันครับชดเชย ความฉลาดเกินของเรานะครับกระดานแถมนี่เป็นกระดานเดินหลังนะครับเพื่อนๆผมขึ้น5แต้มแล้วกันนะครับฝั่งนั้นดูท่าจะเป็นมาตรฐานนะครับผมฉีก ออกด้านขวาขึ้นมุมไปครับกลับขึ้นเป็นสามเหลี่ยมนะครับแทรกกินขึ้นไปเลย เขาหลบนะครับพุ่งเข้ามาเราก็เสียบขึ้นไปเปิดกินเฉยนะครับเอามองเท่งสมังเนี่ยต้องรีบเอาคืนไวนะครับไม่งั้นเสียฟรีไป1เลยนะครับต้องเล่นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ขังไม่กิน1ตัวนะครับหมากจะเหลือเท่ากันครับค่อยไปคิดกันตัว <laughs> เห็นว่างไม่ได้เสียบเข้าไปอย่างเดียวเขาขยับลงมาแล้วก็ ขยับ9ไป15แล้วกันครับนะจะต่อขึ้นไปเลยแล้วกัน นะครับ มาดูกันครับเขาปล่อยให้เราต่อนะครับเราก็ต่อขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่ต่อเขาจะกด2นะครับกันไม่ได้เลยนะครับแลกกันไว้ครับแป๊บเดียวหมากเหลือ4-4แล้วครับ มาต้องขยับไปกันไว้ครับเดี๋ยวเขาลงมานะครับเขาลงเบี้ยลงมาลำบากเดิน14 18ไม่ได้ครับเสียฟรีนะครับต้องไปตา17นะครับขยับไปครับเขาว่าเขาจะแทรกกินไหมหรือจะทำยังไงครับเขาตัดสินใจต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับเพื่อนๆเราก็ รีบไม่ได้นะครับจะมุ่งหน้าสู่ฮอตไม่ได้นะครับจะเสียฟรีนะครับต้องขยับ2มา7ครับมาปิดซะก่อนนะครับ ทีนี้เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตนะครับ ขยับขึ้นไปเลยนะครับ เขาจะเข้าเราก็จ่อนะครับเข้าไม่ได้นะครับติด2เราทีนี้ เราก็เข้าตา31แล้วกันนะครับ มาดู กดดันให้เขาเข้าฮอตลำบากนะครับหมากเขาสูง2ตัวนะครับอันตรายมากเนี่ยตอนนี้ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับถ้าเข้าแพ้เลยเขาเลยขยับเบี้ยขึ้นไปอย่างนั้นครับทีนี้เราจะทำยังไงครับผมขยับ31 24แล้วกันนะครับแต้มนี้ถือว่าเป็นแต้มสำคัญของกระดานนี้เลยครับมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนเป็นเพื่อนจะเดินตัวไหนครับในจังหวะนี้นะครับเดินเบอร์16หรือเดินเบอร์8นะครับ แต้มนี้คิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนจะเดินเข้าฮอตตา3ไปนะครับเราปิดซะก่อนนะครับ มาดูกันอีกทีนะครับเขาจะเดินตัวไหนนะครับ ถ้าขยับ16 12เราจะดึงไปตา21นะครับเอาเสมอนะครับ ขยับฮอตอย่างนี้นะครับ เราฮอตเรากดตา19เลยครับเดินได้ตัวเดียวครับคือฮอตนั่นแหละครับเดินไปตา8เดิน2แพ้ทันทีนะครับขยับจับตา3นี้ก็แพ้เหมือนเดิมครับเรียบร้อยครับเป็นของเราไปครับเจอกันอีพีหน้าครับผมสวัสดีครับ